สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 682 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามานะครับผมรับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับพี่ๆข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระบ้านเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอเลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับผม090นะครับผม325 1096นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่23นะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตนะครับดูตรงชื่อนะครับผมคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่าบูชารายการหมายเลขที่เท่าไหร่ใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้าไปนะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อสุดนะครับปี2517นะครับผมรุ่นเสือเพ่นนะครับผม3องค์นี้นะครับเปิดให้ในราคา800บาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับผมพระครูสมุทรธรรมสุนทรนะครับพี่ๆหมายเลข1นะครับผม นี่นะครับ3องค์นะครับพี่ๆ800บาทนะครับผมดูนะครับผมพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ เป็นรุ่นเสือเพ่นปี17นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมพูดคุยกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ หลวงพ่อสุดนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับ นี่นะครับผม ด้านล่างเป็นเสือเพ่นนะครับพี่ๆหลวงพ่อสุดนะครับ หากท่านใดอยากชมรูปภาพก็ติดต่อมาได้นะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ทุกองค์ที่ได้เช่าบูชาไปนะครับผมจะตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมองค์ที่3ในชุดนี้นะครับ นี่นะครับผมจะมี3องค์3เนื้อด้วยกันนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ สวยตรงตามในคลิปนี้ทุกรายการนะครับผมอย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมชุดกรรมการ3องค์นะครับ เหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดนะครับผมวัดกาหลงนะครับชุดนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลข2นะครับพี่รายการนี้จะเป็นนะครับผมพระกริ่งนะครับผมเป็นเนื้อเปียกทองนะครับผมนี่นะครับด้านหลังจะเป็นมังกรนะครับหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับพระกริ่งหมายเลขที่2นะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่รายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ด้านหลังจะเป็นมังกรนะครับ พระกริ่งนะครับพี่ เป็นเนื้อเปียกทองนะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลข3นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ จะเป็นในงานเททองและปลุกเสกนะครับผมโดยพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับจะมี5รายการด้วยกันนะครับจะเป็นรูปหล่อนะครับผมลอยองค์นะครับ นี่น่าจะเป็น พระชัยวัฒน์นะครับแล้วก็เป็นหนุมานนะครับ พระปิดตายันยุ่งครับแล้วก็สังกัจจายนะครับผม5องค์แบบนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องกำมะหยี่สีแดงเดิมๆเลยนะครับพี่ๆชุดนี้400 บาทนะครับผมนี่นะครับหากท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแต่ละองค์นะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายไว้ให้นะครับผมสามารถสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมชุดนี้นะครับหมายเลข3นะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับหมายเลข4นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับผมพิมพ์เตารีดนะครับหมายเลขที่4นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ หลังเตารีดนะครับพี่ๆ400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ รายการที่4นะครับผมใน EP นี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่หมายเลขที่5นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆพิมพ์นิยมนะครับผมองค์นี้นะครับ400 บาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับ หมายเลขที่5นะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับผม 400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับพี่ๆ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อเงินนะครับผมเป็นรูปหล่อนะครับผมรายการที่5นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่6นะครับเป็นพระปิดตานะครับผมยันยุ่งเสียนแหลมนะครับพี่ๆอันนี้ผมไม่แน่ใจเกจิคณาจารย์นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา450 บาทเลยนะครับผม ดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ450 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ พระปิดตานะครับผมยันยุ่งเสียนแหลมนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม450 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่7นะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับผม450นะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่7ใน EP นี้นะครับผม450 บาทนะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผม ลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ450 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับผมพระสมเด็จนะครับที่อยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับเป็นพระผงของขวัญหมายเลข8นะครับผมองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับ รายการที่8นะครับผม400 บาทนะครับพี่ๆดูนะครับผิวสวยมากนะครับผมองค์นี้อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวแบบนี้เลยนะครับ สำหรับนะครับผมพระผงของขวัญหมายเลขที่8นะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลข9นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นรุ่น2นะครับองค์นี้300 บาทนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่9นะครับผม300 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมองค์นี้กันดูได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมหมายเลขที่9นะครับ นี่นะครับ นี่ออกที่วัด บ้านนะครับผมนาหัวช้างนะครับจังหวัดสกลนครนะครับที่ระลึกการสร้างโบสถ์น้ำนะครับ รุ่น2นะครับผมปี 2507 นะครับ300 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมอันนี้เป็นจัมโบ้2เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ รายการนี้ก็300 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่10นะครับ300 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสำหรับพระปิดตาปู่โต๊ะนะครับ พิมพ์จัมโบ้2นะครับผม นี่นะครับ ฝังตะกรุดตรงนี้นะครับผมลองดูกันได้นะครับผม300 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมนะครับพี่ๆถูกใจองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะครับสามารถสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพกันได้นะครับผมหรือว่า สั่งเช่าบูชาได้นะครับพี่ๆตามที่ LINE แอดนะครับหรือว่าเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผมถัดมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆหมายเลขที่12 11นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับหลวงพ่อฉุยนะครับผมองค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้ผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม350นะครับสำหรับหมายเลข11นะครับผมเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นเนื้อเปียกทองนะครับผมดูนะครับ หลวงพ่อฉุยนะครับวัดคงคารามปี2467นะครับ นี่นะครับผม ลองดูกันได้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมปิดด้านหลังไว้แบบนี้นะครับผม นี่อาจจะลงกล้องให้ดูให้เห็นกันอยู่นะครับ เป็นห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆตรงนี้นะครับนี่ผิวด้านหลังนะครับผม ลองดูกันได้ครับพี่ๆ350 บาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข12นะครับเป็นเหรียญรวงข้าวนะครับผมหลวงพ่อยิดนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับผมสำหรับ เหรียญรวงข้าวหลวงพ่อยิดพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆดูนะครับ ลองดูกันได้นะครับผม หลวงพ่อยิดนะครับ เหรียญรวงข้าวนะครับพี่ๆเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่12นะครับผม นี่นะครับสร้างศาลาการประเรียนนะครับ เหรียญสวยนะครับพี่ๆ400 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมาครับหมายเลข13ครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับเป็นจอบใหญ่นะครับองค์นี้400 บาทนะครับ สำหรับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับจอบใหญ่นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ดูกันได้นะครับผมเผื่อถูกใจนะครับ ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมแต่ละองค์นี้ผมจะลงกล้องไว้ให้อย่างชัดๆแล้วนะครับถ้าหากยังดูไม่ชัดก็สามารถสอบถาม ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมถัดมาหมายเลขที่14นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นปิดตานะครับ อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่นาคทั้ง2องค์นะครับผมปิดตาปู่นาคนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์3หน้าแบบนี้เลยนะครับส่วนนี้ก็เป็นพิมพ์แบบนี้นะครับผมมีรอยจานด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนเลยนะครับผมเป็นเนื้อเมฆพัดทั้ง2รายการเลยนะครับพี่ชุดนี้นะครับหมายเลข14คู่นี้แบ่งปันนะครับ ให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาหลวงปู่นาคนะครับพี่500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับอันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกองค์นึงนะครับนี่นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์3หน้าเลยนะครับพี่ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับพี่ๆผมได้มาก็ องค์นี้น่าจะเป็นองค์แรกเลยนะครับผมที่ผ่านมือผมมานะครับ ดูนะครับผมแบ่งปันให้คู่กันนะครับพี่ๆ ท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม นี่นะครับเป็นปิดตาพิมพ์3หน้าแบบนี้นะครับ หลวงปู่นาคนะครับพี่ๆ ถัดมานะครับผมเป็นปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงทั้ง2องค์นะครับจะมีเลี่ยมถักลวดนะครับผมกับเลี่ยมจับขอบนะครับคู่นี้500บาทนะครับผม500บาทเท่านั้นนะครับผมจะขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่เลี่ยมถักลวดกันก่อนนะครับผมเป็นปิดตาปู่เอี่ยมเนื้อผงคลุกลักนะครับวัดสะพานสูงนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการที่15นะครับผม500บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่แบ่งปันให้คู่กันนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปิดตาปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงเนื้อคุกลักเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ คู่นี้500บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ ถ้าใครสนใจนะครับผมหรือว่าถูกใจนะครับ ก็สอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยนะครับกันได้เลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมหมายเลข16ครับอันนี้จะเป็นสมเด็จนะครับผมอันนี้ผมแบ่งปันให้คู่กันนะครับจะมีพิมพ์ใหญ่ องค์นี้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นพิมพ์เกศชัยโยนะครับ2รายการนี้นะครับคู่นี้นะครับ600บาทนะครับพี่ๆจะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับ600บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่16นี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับ นี่นะครับผม เป็นเกศชัยโยพิมพ์7ชั้นนะครับพี่ๆพิมพ์นิยมนะครับผมดูนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับผม ถ้าใครสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับ นี่นะครับนี่เป็นองค์แรกในหมายเลข16นะครับ แบ่งปันให้กันเป็นคู่นะครับผม600บาทเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อสวยเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูกันได้นะครับผมท่านใดสนใจนะครับถูกใจก็ โทรเข้ามาก็ได้นะครับหรือว่าจะพิมพ์ข้อความหรือว่าพิมพ์ไลน์มาก็ได้นะครับพี่ๆสอบถามกันมาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ถ้าหากว่าโทรมาแล้วนะครับผมไม่ได้รับสายอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวผมติดต่อกลับอย่างแน่นอนนะครับผม รายการที่16นี้นะครับ600บาทนะครับผมคู่นี้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่17แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ รายการที่17นะครับผมองค์นี้ก็จะเป็นนะครับเหรียญนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับอันนี้เป็นรุ่น2นะครับผมเหนือดวง2ลงยาแดงนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับผม550บาทนะครับ สำหรับเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับผมเหนือดวง2ลงยาสีแดงนะครับ550บาทนะครับผม นี่นะครับ ตามการเก็บนะครับพี่ๆสภาพผิวนะครับผมอาจจะมีฝุ่นนะครับแต่ไม่ใช่ตำหนินะครับผม โดยรวมสภาพถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้นะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมเหนือดวง2นะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ ปี2567นะครับผม สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ 550นะครับผม ถัดมาครับเป็นพระสมเด็จนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับองค์นี้400บาทนะครับผมนี่นะครับ สำหรับหมายเลข18นะครับผม400บาทเท่านั้นนะครับผมพระสมเด็จรายการนี้นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ชมให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจนะครับ นี่นะครับ พระสมเด็จนะครับผมรายการหมายเลขที่18นะครับผม400บาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับเป็นเหรียญกลมพ่อกวยนะครับพี่ๆองค์นี้500บาทนะครับผมเหรียญกลมพ่อกวยนะครับหมายเลข19นะครับผม500บาทนะครับ สำหรับรายการที่19นะครับพี่ๆดูนะครับผม ลงกล้องให้ดูแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับ พ่อกวยนะครับพี่ๆชุตินาธโรนะครับวัดโคสิตารามนะครับ ด้านหลังนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆพร้อมขึ้นคอให้บูชาเลยนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ500บาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นในงานผูกพันธสีมาหลังหนุมานนะครับองค์นี้300บาทนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก่านะครับผม300บาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ ในงานผูกพันธสีมานะครับผมสภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วสนใจหรือว่าชอบใจนะครับผมก็สอบถามมากันได้นะครับผมเปิดให้ในราคา300บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม300บาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่21แล้วนะครับผมจะเป็นพระพุทธชินราชนะครับ เป็นพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผม400บาทนะครับ สำหรับพระพุทธชินราชใบเสมานะครับพี่ๆพิมพ์ฐานต่ำนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเลี่ยมเปิดไว้แบบนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ400บาทนะครับถัดมานะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับผมหมายเลขที่22นะครับผมรายการรองสุดท้ายใน EP นี้นะครับ องค์นี้นะครับผม500บาทนะครับผมสำหรับพระผงสุพรรณนะครับหมายเลขนี้นะครับผม500บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ500บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสำหรับพระผงสุพรรณนะครับพี่ๆที่อยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้นะครับ500บาทเท่านั้นนะครับผมรายการหมายเลขที่22นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมรายการหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับพิมพ์จัมโบ้2เนื้อเป็นเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้เลยนะครับ ดูนะครับผมผิวองค์นี้นะครับผมเอา650นะครับผมรายการที่23นะครับผมฝังตะกรุด1ดอกตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม650บาทนะครับ ลองดูลองชมผิวองค์นี้ก็ดูได้นะครับพี่ๆสวยมากนะครับผม650 บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่ 23 นะครับผมท่านใดยังดูรูปภาพไม่ชัดอย่างไรสามารถสอบถามนะครับผมขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตาม ก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับ แล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจ รับชมแล้วถูกใจ รับชมแล้วสนใจ อยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอเลยนะครับ @174OIPTQ นะครับเบอร์โทร 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ๆและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมหรือว่า EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ